ถ้าวันพระไหนไม่ได้อยู่ด้วยกันนี่ระเบิดเลย เอพีนอนไม่หลับ
เป็นหมีแพนด้าเลยครับแฟนครับ
ไม่เกี่ยวหรอก ไม่เกี่ยว
แอนไม่เกี่ยวแต่พี่เกี่ยว
ค่ะ อันนี้ว่าเป็นตะเคียดกันเว้าขึ้นมาได้วันพระ เว้าขึ้นมาโลดเด้ เออ แมน มันก็สิเป็นจังซั่น เฮาก็มีหน้าที่ยอมค่ะ สามยอ
มีอะไรบ้างครับ สามยอ การที่จะดูแลสามีให้ดีและครองรักกันยาวนาน เขาบอกว่าต้องมีสามยอ
เออ
คุณแม่ยอแรกยออะไรครับ ฮะ ยอง
ยอม
ยอม ยอแรกยอม
เออ
ยอที่สอง
ยอง
ยอง คือชมเชย
ยอง
ยอที่สาม
ฮะ
อะไรนะ อะไร
ยิ้ม
พูดไม่ได้ เอา ทำไมพูดไม่ได้ แม่ ยอที่สามยออะไร
เอ้า ทำไมหัวเราะคิกคิกคิก แหม คิดไปแต่เรื่องนั้นเลย ม่านเอบี 18 บวกมาก
ไม่ใช่ 18 บวกแล้ว ส่วนมากก็จะ 45 บวกทั้งนั้น
อยากถามยายเต๋าจังเลย ยอที่สามอะไรวะ
มาวันนี้ก็ยังดีนะ แบบบอยแอนมาคู่กันนะ เพราะว่าแฟนคลับแอนอรดีเขาก็จะมีแต่ทุกรุ่นนะครับ มีวัยรุ่นด้วย มีสาวๆ หนุ่มๆ ด้วย แต่ถ้าบอยศิริชัยมาคนเดียวนะ มีแต่รุ่น 70 ทั้งนั้นเลย ขวัญใจวัยเกษียณ
ไม่หรอก ก็มีทุกรุ่นนั่นแหละ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นความโชคดีของแฟนคลับที่บางทีเวลาได้มาอยู่ มาดูแล้วก็มาได้เจอแอนกับบอยด้วยกันเนี่ย มันก็ถือว่าเป็นคุ้มไง
ครับ คุ้มยังไง
ใช่ คุ้มก็มาครั้งเดียวก็เจอสองคนเลยไง
โอ้ เจอ
ใช่
มาครั้งเดียวเจอสองคนเลย
เนาะแม่เนาะ ใช่ไหมคะ
บางทีไปดูวงใหญ่ ใช่ เมื่อคืนพี่ๆ เขาไปเนี่ยฮะ จากกรุงเทพนี่ไปเดินสายกับใจเกินร้อยเลยนะครับ ก็
ยอม ยอมเลย ยอมจริงๆ แต่นี่ไปให้กำลังใจตลอด ใช่
ไปแล้วก็เอาของฝากไปด้วยนะครับ
ค่ะ วันนี้ก็ไป
วันนี้ก็ โอ้โห เดี๋ยว วันนี้เราอยู่ที่ไหน หนองบัวลำภู
หนองบัวลำภู
เอาแล้ว
เริ่มไม่ไหวแล้วนี่ ขอสักเป๊กหน่อยได้ไหมอาจารย์
จะมีที่ไหนล่ะ นะคะ ฝากไว้ด้วยสำหรับผลงานเพลงใหม่ของแอนอรดีนะคะ
ครับ ฟังกันหรือยังครับ ผู้สาวอ้ายเก่งคือหยัง เดี๋ยววันนี้จะร้องไหม
คะ
ร้องสดๆ ให้พี่น้องโคราชฟังได้ไหมฮะ
อะไรนะคะ